สวัสดีครับท่านกำลังรับชมข่าวตะวันออกทูเดย์ สถานีข่าว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันนี้ครับที่โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา ได้เปิดกิจกรรม Health EXPO ตรวจคัดกรองสุขภาพฟรี ยี่สิบห้า รายการทุกวัน วันพุธที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา ณ ล็อบบี้โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา แพทย์หญิงพิรพันธ์ เจรจาปรีดี ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา เป็นประธานกล่าวเปิดกิจกรรม Health EXPO ตรวจคัดกรองสุขภาพฟรี ยี่สิบห้า รายการทุกวัน พร้อมเสวนาสุขภาพในหัวข้อ สูงวัยสุขใจ วิถีสู่การใช้ชีวิตอย่างแข็งแรง พร้อมกิจกรรมดนตรีบำบัด และสาธิตออกกำลังกายป้องกันการหกล้มในผู้สูงอายุโดยนักกายภาพบำบัด พร้อมกันนี้ในทุกวันตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีการจัดกิจกรรมตรวจคัดกรองสุขภาพฟรี ยี่สิบห้า รายการ โดยมีโปรแกรมวันและเวลา คือตรวจจอประสาทตา วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรวจต่อมไขมันที่เปลือกตาและชั้นน้ำตาแบบอัตโนมัติ วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แบบทดสอบการได้ยิน ตรวจค่าสายตาและหาความผิดปกติ แบบคัดกรองสมรรถภาพความจำ สิบสี่ คำถาม แบบสอบถามความเสี่ยงต่อภาวะหยุดหายใจขณะหลับ แบบประเมินความเสี่ยงโรคพาร์กินสัน แบบประเมินโรคซึมเศร้า แบบประเมินความเครียด แบบประเมินภาวะวิตกกังวล ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจปลายนิ้ว แบบประเมินความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด ตรวจคัดกรองโรคเบาหวาน โรคไทรอยด์ โรคกระดูกพรุน โรคไตเรื้อรัง โรคข้ออักเสบ รูมาตอยด์ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ คัดกรองความเสี่ยงโรคไต ตรวจสุขภาพฟันฟรีโดยทันตแพทย์ วิเคราะห์องค์ประกอบของร่างกาย แบบประเมินการจัดการน้ำหนัก แบบสอบถามเวชศาสตร์วิถีชีวิต แบบสอบถามโรคเบาหวาน คัดกรองความเสี่ยงต่อการพลัดตกหกล้ม ให้คำปรึกษาเรื่องยาจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพ ตรวจคัดกรองความเสี่ยงพัฒนาการเด็กอายุ ศูนย์ถึงห้า ปี แบบประเมินคัดกรองความเสี่ยงโรคอ้วนในเด็กอายุ ห้าถึงสิบห้า ปี แบบประเมินคัดกรองความเสี่ยงภาวะหนุ่มสาวก่อนวัย ตรวจคัดกรองความเสี่ยงมะเร็งลำไส้ การตรวจหาเลือดแฝงในอุจจาระ คัดกรองความเสี่ยงมะเร็งเต้านม ซึ่งผู้สนใจสามารถมาตรวจคัดกรองได้ตามวันและเวลาดังกล่าว นอกจากนี้โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา ยังมีการจัดแพ็กเกจตรวจสุขภาพ Healthy Living สองพันยี่สิบห้า ลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ทุกท่านได้เลือกตรวจ ซึ่งแพ็กเกจออกแบบให้เหมาะสมกับทุกช่วงอายุ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอบถามเพิ่มเติม Contact Center โทร ศูนย์ สาม แปด สอง ห้า เก้า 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 ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร สถานการณ์ต่างๆ จากตะวันออกทูเดย์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้น ที่รวดเร็วกระชับ